การมองแบบนี้เนี่ยมันเป็นการพยายามสร้างระบบขึ้นมา สร้างคำอธิบายให้เรื่องสวรรค์มันดูเอ่อมีเหตุมีผลนะครับ สอดคล้องกับหลักวิชาการ หรืออย่างน้อยก็มีโครงสร้างที่มันพอจะจับต้องได้
อืม
ทำให้คนทั่วไปพอจะเห็นภาพตามได้ว่าเออมันมีลำดับชั้นยังไง มีกฎเกณฑ์อะไรบ้างอะไรทำนองนั้นครับ
เหมือนกับว่า พอเราพูดถึงดินแดนที่เรามองไม่เห็นเนี่ย การอ้างอิงตำราหรือเรื่องเล่าเก่าๆ มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เรื่องนั้นมันดู ดูจริงขึ้นมาในระดับหนึ่งหรือเปล่าคะ เป็นหลักยึดให้คนเชื่อตามได้
ถูกต้องเลยครับ แล้วเอกสารก็ยังชี้ด้วยนะครับว่าเรื่องเล่าพวกนี้เนี่ยมักจะถูกใช้เป็นเหมือนคำสอนสำทับด้วย คือมีการสอดแทรกหลักธรรมคำสอนทางศีลธรรม จริยธรรมเข้าไป
อ๋อค่ะ
ครับการบรรยายภาพสวรรค์ที่มันดูดี สวยงามน่าอยู่ หรือภาพนรกที่น่ากลัวเนี่ยก็เพื่อจูงใจให้คนทำความดีละเว้นความชั่ว เป็นการสร้างบรรทัดฐานให้สังคมผ่านความเชื่อเหล่านี้ไปในตัวครับ
มีการเปรียบเทียบในเอกสารที่ดิฉันว่าเห็นภาพดีมากเลยนะคะ ที่บอกว่าเหมือนการวาดแผนที่ของสวรรค์ขึ้นมา
อ่าใช่ครับใช่
ทำให้คนที่เชื่อเนี่ยรู้ว่าถ้าอยากจะไปถึงจุดหมายปลายทางนี้ต้องทำอะไรบ้าง ต้องปฏิบัติตัวยังไง เหมือนมีเส้นทางให้เดินตามชัดเจน
ใช่เลยครับ มันให้ทั้งกรอบความคิดและก็แนวทางปฏิบัติที่ค่อนข้างชัดเจนผ่านเรื่องราวที่เอ่อทั้งดูน่าเชื่อถือ เพราะว่ามันอิงตำรานะ แล้วก็น่าสนใจเพราะมีรายละเอียดที่แบบชวนติดตาม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละครับ คือแก่นของมุมมองเชิงวิชาการตามที่เอกสารเขาสรุปมา คือการสร้างความเข้าใจแล้วก็แนวทางปฏิบัติร่วมกันโดยอิงจากตัวบทเป็นหลักครับผม
เข้าใจประเด็นหลักของมุมมองแรกแล้วค่ะ ชัดเจนดีค่ะ ทีนี้มาถึงมุมมองที่สองกันบ้าง ซึ่งเอกสารระบุว่าเป็นมุมมองเชิงจิตวิทยา อันนี้เริ่มน่าสนใจขึ้นไปอีกขั้นเลยนะคะ เพราะมันเหมือนเปลี่ยนจุดสนใจ จากเรื่องภายนอกพวกตำราหรือสถานที่มาเป็นเรื่องภายใน คือเรื่องของจิตใจเราเอง
ใช่ครับ มุมมองนี้เปลี่ยนเลนส์เลยครับ คือมองว่าสวรรค์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงในมิติอื่นก็ได้ แต่อาจจะเป็นเหมือนเป้าหมายของจิต
เป้าหมายของจิต
ครับ เป็นสภาวะทางจิตใจที่เราอยากจะไปให้ถึง หรืออยากจะสร้างให้มันเกิดขึ้นข้างในตัวเราเองเนี่ยแหละครับ
แล้วมันไปเชื่อมโยงกับการปฏิบัติธรรม หรือการฝึกฝนตัวเองยังไงบ้างคะในมุมมองนี้
เอกสารเขาอธิบายไว้นะครับว่า แนวคิดนี้เนี่ยมันสนับสนุนการฝึกฝนทางจิต โดยเฉพาะเรื่องการเจริญสติ การทำสมาธิ
อืม
เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจในองค์ประกอบของตัวเอง คือสามารถแยกแยะได้ระหว่าง กายหรือร่างกายเรา เวทนา คือความรู้สึกต่างๆ สุขทุกข์เฉยๆ จิตคือความคิดการรับรู้อารมณ์ต่างๆ แล้วก็ธรรมคือสภาวะความเป็นจริงต่างๆ ที่มันปรากฏขึ้น
ค่ะ
การฝึกแบบนี้มันจะ